ดูดวงชาวราศีพฤษภ เตือนแล้วนะคนคนนี้ตามเล่นงานไม่หยุดอำนาจบารมีวาสนา โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเตือนแล้วไม่เชื่อครับคนคนนี้ตามไม่เลิกจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร ท่านจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น การปฏิบัติดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายจะได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม มีการยื้อแย่งจนได้เป็นที่หนึ่ง จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตาคนคนนี้ตามเล่นงานคุณไม่หยุดครับนางสวรรค์ชั้นฟ้าคอยเตือนคอยห้ามแล้วแต่มันไม่ฟัง ถ้าให้ทำยังไงตัวท่านก็ต้องหลบหลีกซ่อนเร้น แก้ไขปรับปรุง ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูใครบางคนส่งมอบดอกกุหลาบให้แก่ท่านทำให้ท่านรู้สึกดีบ้างอึดอัดบ้าง ครับแต่ใครบางคนเข้ามาในลักษณะเข้ามาในครอบครัวต้องระแวดระวังเป็นพิเศษ ด้วยเรื่องราวต่างๆเข้ามาโอ้เข้าใจทำให้ท่านรู้สึกมีการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดอย่างทันทีทันใด ชะตาชีวิตสุขสมสมหวังดังใจหมายการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม อัศวินถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มารได้หมดไปสิ้นการมองการไกลถึงอนาคตการปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันการพัฒนาอย่างก้าวโดดให้มองการไกล โชคชะตาโดนบีบบังคับซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ยังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชค ด้วยเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาจะทำให้ท่านพลิกเปลี่ยนแปรผันเจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้าก็จริงก็อดทนอดกลั้นก็จะแก้ไขปรับปรุงเป็นไปได้ด้วยดี ท่านจะได้ค้นพบได้เจอนะผมได้เจอเรื่องราวต่างๆดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งดวงดาวแห่งการตั้งครรภ์ บ่งบอกถึงจะได้โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาจะร่ำรวยขึ้นมาทันทีทันใดสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างปกปักคุ้มครองรักษา เตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์รวยโชคจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย ท่านจะได้รับแหวนแก้วเพชรเพชรนินจินดา ครับค้อนทุบตรงกลางหัวใจชะตาชีวิตจะเปิด โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค เพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างชี้นำพาซึ่งความประสงค์สำเร็จ ดวงชะตาจะเปิดหรือไม่ขึ้นอยู่กับตัวท่านเพราะว่าใครบางคนพยายามส่งมอบครับป้ายแดงให้แก่ท่าน ก็คือครับไม่อยากให้ท่านได้ดีไม่อยากให้ท่านประสบความสำเร็จไม่อยากให้ท่านเจริญรุ่งเรือง นะผมพยายามทำเต็มที่เต็มกำลัง นะครับจนไม่ทำเป็นเขาเรียกว่าไม่ทำมาหากินกันแล้วคอยแกล้งคนอื่นอย่างเดียว ในโชคชะตาแบบนี้ The Moon บังเกิดขึ้นในโชคชะตาไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักโก้หลงพากันโสมนัส ติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทราดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค การที่ท่านจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดการตัดสินใจอย่างน่ากลัวจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน พระราชาส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มการยืนหยัดต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาชะตาชีวิตจะรับทรัพย์การชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดตกตำแหน่งชาลอตให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ให้ท่านลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งเหรียญใหญ่เบอเริ่ม The Star ส่องแสงมนต์จันทราให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ถือดาบตั้งขึ้นอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ The Sun บังเกิดปักธงรอชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยบุญกุศลวาสนาปัญหาต่างๆเข้ามาต้องรีบแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา มนต์เสน่ห์มนต์จันทราก็มาจัดหนักจัดเต็มตกตำแหน่งเอมเมอรัลนักรบกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นการตัดสินใจอย่างน่ากลัวบังเกิดขึ้นในโชคชะตา เพราะฉะนั้นตกตำแหน่งดาบสองไขว้คิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันอย่างก้าวกระโดด เมื่อแสงสว่างมาถ้าท่านเจ็บไข้ได้ป่วยท่านจะได้เจอค้นพบเจอหมอดีรักษาได้ ถ้าท่านทำธุรกิจการงานการเงินติดขัดเจอเรื่องราวต่างๆจะได้พบกับแสงสว่าง คนอารมณ์สองเพศจะเข้ามาช่วยสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาจะพลิกเปลี่ยนแปรผัน ดวงชะตาของท่านเหมือนกับใครบางคนเข้ามาเกาะแกะทำให้ท่านอึดอัดตกต่ำเบี้ยดินรู้สึกอึดอัดย่ำแย่ เพราะนั้นอดทนอดกลั้นแล้วจะได้แก้ไขปรับปรุงถึงแม้จะแบกโลกไว้ทั้งใบแต่ปัญหาต่างๆก็สามารถคลี่คลายเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ครับถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง ครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับรับฟังดูดวงชาวราศีพฤษภต่อกันยาวๆครับ
ราศีพฤษภเป็นราศีที่มีความมั่นคงอดทน และมีความสุขุมรอบคอบในเดือนนี้ชาวราศีพฤษภจะพบกับโอกาสและความท้าทายใหม่ๆ ในหลายด้านของชีวิต ในเดือนนี้ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของราศีพฤษภจะโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่เอื้อต่อความก้าวหน้า ในหน้าที่การงาน คุณจะรู้สึกมีแรงบันดาลใจและความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น ทำให้สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับผู้ที่ทำงานประจำอาจได้รับโอกาสในการรับผิดชอบโปรเจกต์สำคัญหรืองานที่ท้าทายมากขึ้นนี่เป็นโอกาสดีที่จะแสดงให้ผู้บังคับบัญชาเห็นถึงความสามารถและความน่าเชื่อถือของคุณอย่างไรก็ตามควรระวังไม่ให้ความมุ่งมั่น ทำให้คุณละเลยการดูแลสุขภาพหรือชีวิตส่วนตัว ผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะพบกับโอกาสในการขยายกิจการหรือสร้างพันธมิตรทางธุรกิจใหม่ๆคุณอาจได้พบปะกับลูกค้าหรือคู่ค้ารายสำคัญที่จะช่วยผลักดันธุรกิจของคุณให้เติบโตยิ่งขึ้น ความสามารถในการเจรจาต่อรองและการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีจะเป็นประโยชน์อย่างมากในช่วงนี้ ในช่วงกลางเดือนอาจมีความท้าทายในการทำงานร่วมกับผู้อื่น เนื่องจากความคิดเห็นที่แตกต่างกันแต่ด้วยความอดทนและความสุขุมรอบคอบของชาวราศีพฤษภคุณจะสามารถจัดการกับสถานการณ์นี้ได้อย่างดี พยายามรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และหาจุดร่วมที่ทุกฝ่ายพอใจ ด้านการเงิน ด้านการเงินในเดือนนี้ค่อนข้างมีเสถียรภาพแต่ก็ควรระมัดระวังในการใช้จ่าย โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนอาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ดังนั้นควรมีเงินสำรองไว้สำหรับเหตุการณ์ฉุกเฉิน ในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปโอกาสทางการเงินจะเข้ามามากขึ้น อาจมีรายได้เสริมจากงานพิเศษ หรือการลงทุนที่คุณทำไว้ก่อนหน้านี้แต่ก็ควรระมัดระวังในการตัดสินใจลงทุนใหม่ๆ ควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจ สำหรับผู้ที่กำลังวางแผนการเงินระยะยาวเช่นการซื้อบ้าน หรือการลงทุนขนาดใหญ่เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการทบทวนและปรับแผนการเงินของคุณความสุขุมรอบคอบและความมั่นคงทางอารมณ์ของชาวราศีพฤษภจะเป็นประโยชน์อย่างมากในการวางแผนการเงินที่มีประสิทธิภาพ ด้านการเรียน สำหรับชาวราศีพฤษภที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้และการพัฒนาตนเองคุณจะมีความมุ่งมั่นและความอดทนในการศึกษามากขึ้น ทำให้สามารถเข้าใจเนื้อหาที่ซับซ้อนได้ดียิ่งขึ้น ในช่วงต้นเดือนอาจมีความท้าทายในการจัดการเวลาระหว่างการเรียนและกิจกรรมอื่นๆ แต่หากคุณสามารถวางแผนและจัดลำดับความสำคัญได้ดีคุณจะสามารถรับมือกับความท้าทายนี้ได้อย่างดี ช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปจะเป็นช่วงที่เหมาะสำหรับการทำงานกลุ่ม หรือโปรเจกต์ร่วมกับเพื่อนร่วมชั้นความสามารถในการทำงานเป็นทีม และความน่าเชื่อถือของคุณจะทำให้คุณเป็นสมาชิกที่มีคุณค่าในกลุ่ม สำหรับผู้ที่กำลังเตรียมตัวสอบควรใช้เวลาในการทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอ และอย่าลืมพักผ่อน ให้เพียงพอเพื่อรักษาสมดุลของร่างกายและจิตใจความอดทนและความมุ่งมั่นของคุณจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในการสอบ ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีพฤษภที่ประกอบอาชีพค้าขาย หรือธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการสร้างยอดขายและขยายฐานลูกค้าความสามารถในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าและความน่าเชื่อถือของคุณจะเป็นจุดแข็งที่ช่วยดึงดูดลูกค้าใหม่ และรักษาลูกค้าเก่า ในช่วงต้นเดือนอาจมีความท้าทายในการจัดการสต็อกสินค้าหรือการบริหารต้นทุน แต่หากคุณใช้ความละเอียดรอบคอบ และการวางแผนที่ดีคุณจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคนี้ไปได้ ช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปจะเป็นช่วงที่เหมาะสำหรับการทำโปรโมชั่น หรือแคมเปญการตลาดใหม่ๆ ความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะช่วยให้คุณสามารถออกแบบกลยุทธ์ทางการตลาดที่น่าสนใจและดึงดูดลูกค้าได้เป็นอย่างดี อย่างไรก็ตามควรระวังไม่ให้การแข่งขันทางธุรกิจทำให้คุณละเลยคุณภาพของสินค้าหรือบริการการรักษามาตรฐานและความซื่อสัตย์ ในการดำเนินธุรกิจจะช่วยสร้างความน่าเชื่อถือ และความภักดีจากลูกค้าในระยะยาว โดยสรุปเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยโอกาสสำหรับชาวราศีพฤษภ ทั้งในด้านการงานการเงินการเรียนและการเดินทางความมั่นคงอดทนและสุขุมรอบคอบของคุณจะเป็นกุญแจสำคัญในการนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จอย่าลืมใช้จุดแข็งเหล่านี้ ให้เป็นประโยชน์และพร้อมรับมือกับความท้าทายที่อาจเกิดขึ้นด้วยทัศนคติที่เปิดกว้างและความมุ่งมั่นคุณจะสามารถก้าวผ่านอุปสรรคและคว้าโอกาสดีๆที่เข้ามาในชีวิตได้อย่างมั่นใจ สำหรับชาวราศีพฤษภที่มีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเสริมสร้างความมั่นคงและความลึกซึ้งในความสัมพันธ์ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของราศีพฤษภจะส่งเสริมให้คุณและคู่ของคุณมีความเข้าใจกันมากขึ้นและสามารถสื่อสารความรู้สึกได้อย่างลึกซึ้ง ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกอยากใช้เวลาคุณภาพกับคู่ของคุณมากขึ้นนี่เป็นโอกาสดีที่จะวางแผนกิจกรรมพิเศษร่วมกันเช่นการทำอาหารมื้อพิเศษที่บ้านการจัดปิกนิก ในสวนสาธารณะหรือการเดินทางสั้นๆไปยังสถานที่ที่มีความหมายสำหรับทั้งคู่กิจกรรมเหล่านี้จะช่วยกระชับความสัมพันธ์และสร้างความทรงจำดีๆร่วมกัน อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนอาจมีความท้าทายเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้น อาจเป็นเรื่องความเห็นที่ไม่ตรงกันเกี่ยวกับการจัดการทรัพยากร หรือการระวางแผนอนาคตสิ่งสำคัญคือต้องใช้ความอดทนและความสามารถในการประนีประนอมที่เป็นจุดแข็งของชาวราศีพฤษภในการหาทางออกที่ทั้งสองฝ่ายพอใจการเปิดใจรับฟังและเคารพความคิดเห็นของอีกฝ่ายจะช่วยให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคนี้ไปได้ด้วยดี ช่วงปลายเดือนเป็นเวลาที่ดีในการพูดคุยเรื่องอนาคตร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการวางแผนการเงินการซื้อบ้านหรือการสร้างครอบครัวคุณจะพบว่าคู่ของคุณพร้อมที่จะสนับสนุน และเดินหน้าไปด้วยกันการมีเป้าหมายร่วมกันจะช่วยเสริมสร้างความมั่นคงในความสัมพันธ์ สำหรับคู่ที่อยู่กันมานานนี้อาจเป็นช่วงเวลาที่ดีในการรื้อฟื้นความโรแมนติก และความตื่นเต้นในความสัมพันธ์ลองหาวิธีใหม่ๆ ในการแสดงความรักและความห่วงใยต่อกันเช่นการเซอร์ไพรส์ด้วยของขวัญที่มีความหมาย หรือการทำกิจกรรมใหม่ๆ ที่ทั้งคู่ไม่เคยลองมาก่อน ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับชาวราศีพฤษภที่ยังโสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจในเรื่องความรักดาวศุกร์จะส่งพลังงานแห่งความโรแมนติก และความอบอุ่นเข้ามาในชีวิตคุณทำให้คุณมีเสน่ห์และดึงดูดความสนใจจากคนรอบข้างมากขึ้น ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้น และพร้อมที่จะเปิดใจให้กับความรักใหม่ๆ นี่เป็นโอกาสดีที่จะออกไปเข้าสังคมพบปะผู้คนใหม่ๆ หรือเข้าร่วมกิจกรรมที่คุณสนใจความมั่นคง และความจริงใจของคุณจะเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดคนที่มีคุณภาพเข้ามาในชีวิต ช่วงกลางเดือนอาจมีคนพิเศษเข้ามาในชีวิตอาจเป็นคนที่มีความสนใจคล้ายคลึงกับคุณ หรือมีค่านิยมที่สอดคล้องกันความสัมพันธ์นี้อาจเริ่มต้นอย่างช้าๆและมั่นคง ซึ่งเหมาะกับธรรมชาติของชาวราศีพฤษภที่ชอบความแน่นอน และไม่ชอบความเสี่ยง อย่างไรก็ตามควรระวังไม่ให้ความระมัดระวังมากเกินไปมาเป็นอุปสรรค ในการเปิดใจพยายามสร้างสมดุลระหว่างการรักษาตัวตนของคุณและการเปิดรับโอกาสใหม่ๆ ในความรักการให้เวลาและโอกาสกับตัวเองในการทำความรู้จักคนใหม่ๆ อาจนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่มีความหมายและยั่งยืน ในช่วงปลายเดือนคุณอาจรู้สึกอยากใช้เวลาทบทวนความรู้สึก และความต้องการของตัวเองมากขึ้น นี่เป็นเวลาที่ดีในการสำรวจตัวเองและสิ่งที่คุณต้องการจากความสัมพันธ์อย่ากลัวที่จะตั้งมาตรฐานสูงสำหรับคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณความชัดเจนในสิ่งที่คุณต้องการจะช่วยให้คุณดึงดูดคนที่เหมาะสมเข้ามาในชีวิต สำหรับผู้ที่กำลังใช้แอปหาคู่ควรใช้วิจารณญาณในการเลือกคนที่จะพูดคุยด้วยและอย่าเพิ่งด่วน ตัดสินใจผูกมัดกับใครเร็วเกินไปให้เวลาในการทำความรู้จักกันอย่างเพียงพอก่อนที่จะตัดสินใจก้าวไปข้างหน้าในความสัมพันธ์ นอกจากนี้การใช้เวลาทำกิจกรรมที่คุณชื่นชอบเช่นการทำสวนการทำอาหาร หรือการสร้างสรรค์งานศิลปะจะช่วยเพิ่มความมั่นใจและความสุขให้กับตัวคุณเองซึ่งจะส่งผลให้คุณดึงดูดคนที่มีความสนใจและค่านิยมที่คล้ายคลึงกับคุณ โดยสรุปเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจ และเต็มไปด้วยโอกาสในด้านความรักสำหรับชาวราศีพฤษภทั้งคนมีคู่และคนโสดความมั่นคงความอดทน และความจริงใจของคุณจะเป็นจุดแข็งที่ช่วยให้คุณสร้างความสัมพันธ์ ที่มีความหมายและยั่งยืน การสื่อสารอย่างเปิดเผยและจริงใจ การให้เวลากับตัวเองในการทำความเข้าใจความรู้สึก และความต้องการของตัวเอง และการสร้างสมดุลระหว่างการรักษาความมั่นคงกับการเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ จะเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ ที่มีความสุขไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดขอให้เปิดใจรับความรักและโอกาสดีๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตและอย่าลืมว่าความรักที่แท้จริงต้องอาศัยเวลาและความอดทนในการเติบโตและพัฒนานะครับ